สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปหาร้านปะยางนะครับ เจ้า Honda PCX ของเรานะครับ ก็ขับมาเมื่อวานเนาะ เช้ามาจะไปทำงานนะครับ ยางรั่วนะครับ ดู นี่นะครับ ขอบยาง ลมหมดเลยนะครับ แล้วเราก็เช็คดูแล้วนะ นี่นะครับ จุดนี้เลยนะครับ ที่เราโดน เหล็กนะครับ โดนเหล็กทิ่มนะครับ แต่แปลกใจทำไมมัน รั่วนะครับ มันน่าจะไม่รั่วนะ โอเคนะครับ เราก็จะมาแนะนำนะ สิ่งที่ต้องมีติดบ้านนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกคนครับ เผื่อช่วย มันช่วยเราได้นะครับ สิ่งนั้นก็คือนี่นะฮะ นี่นะครับ สูบจักรยานนะครับ <coughs> แต่เรามาสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปดูนะครับว่ามันจะสูบ แล้วพาไปร้านปะยางได้ไหมนะครับ อ่ะตอนนี้เราเติมลมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง พิสูจน์กันนะครับ ว่ามันใช่แผลนี้หรือเปล่า เห็นไหมโอ้โหฟองฟอดเลย นี่ฮะเจอแล้ว ก็ถ้าเราเจอแล้วเราก็อย่าเพิ่งเอา ตรงนี้มันออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอาออกที่ร้านนะครับ เดี๋ยวให้ร้านเขาเอาออกให้ เดี๋ยวเรา จะพาเพื่อนๆไป ปะนะครับ ดูซิว่าร้านเขาจะปะแบบไหนนะครับ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะครับ โชคดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดปีใหม่นะ ยังมีร้านเปิด ให้เราปะยางอยู่ มันเป็น แผลเหล็ก ทิ่มอยู่
รั่วไหม
รั่วครับ อยู่ฝั่งนี้แหละแถวๆนี้แหละลองหมุนดู โอ้โหช่างก็เติมลมมา แบบ แข็งๆนี่เห็น ชัดเจนเลยนะครับ ลมรั่วใส่มือเลย เดี๋ยวมาดูนะครับช่างเขาจะใช้วิธี ปะโดยวิธีไหนนะฮะ นี่ช่างเริ่มลงมือแล้วนะครับ โอ้ครับ อ๋อ นี่นะครับ ไปดูวิธีการปะ อันนี้เขาเรียกว่าปะอะไรนะปะตัวไหมอะพี่
ครับแทงไหม
แทงไหมอ๋อ
เรียบร้อย
โอ้โห
โอเค
โอ้โหไวมากๆ
เรียบร้อยครับ
โอเคเสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
นี่นะฮะ มันเป็นครึ่งวงกลมเนาะมันเลยรั่วนะครับแต่ถ้ามันเป็นรู ถ้าเป็นเหล็ก กลมเต็มไปเลยนะครับมันจะไม่รั่ว มันจะซึมเฉยๆนะครับ โอเคนะครับก็ได้เห็นกันแล้วนะครับวิธีการปะยางรถของเรานะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ถึงนาทีด้วยผมว่าเสร็จ